สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง วิดีโอนี้นะครับ เปิดคลิปมาก็เปิดวิดีโอมาก็เป็น ฉนวนนะครับฉนวนกันซับเสียงกันเสียงนะครับ รุ่นที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ ความหนาเจ็ดสิบห้านะครับ ความหนาแน่นที่สี่สิบนะครับ แต่ ที่จริงนะครับผมถามเซลล์ขายนะครับ เขาแนะนำมาให้ใช้แปดสิบกิโลนะครับ ถ้าเป็นห้อง ตีกลองนะครับ แต่ สถานที่ผมอยู่นะครับมันไม่ได้ติดกับห้องนอนหรือว่าบ้านของใครนะครับมันอยู่โล่งๆนะครับ ก็เลยเลือกผมก็คิดหลายตลบนะครับ ก็เลยเลือก ที่สี่สิบกิโลนะครับราคามันก็ไม่แรงด้วยนะครับ ถ้าท่านใดที่มีงบเยอะๆนะครับ ก็ ใช้ความหนาแน่นตรงนี้นะครับ ให้เยอะๆนะครับมันก็จะ เก็บเสียงได้ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ห้องของเราก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสมากนะครับ คือการซับเสียงไปด้วยแล้วก็การเสียงไปด้วยในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถือว่าเงียบกริบนะครับ อันนี้ผนังนี่ทำเตรียมไปแล้วนะครับช่องนี้ก็จะพอดีกับแผ่นนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับเป็นเหล็กตัว ซี นะครับ ส่วนรายละเอียดการสร้างเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอแยกทำวิดีโอแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้ยาแนวอุดทุกซอกทุกมุมนะครับไม่มี รูมีอะไรเล็ดลอดนะครับ ทำเหล็กรางซีอะไรพวกนี้ก็ใช้ แผ่นยึดแล้วก็ยาแนวอัดอีกทีนะครับ ไม่ให้มีรอยรั่วรอยลมอะไรเข้านะครับอันนี้จะเป็นท่อ ลมเข้านะครับเดี๋ยวก็จะทำ คลิปแยกอีกทีนะครับ ทำผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นลมเข้าฝั่งนู้นก็จะเป็นลมออก นี่นะครับลมออกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นประตูประตูก็ทำเป็นประตูสองชั้นนะครับ สองชั้นทั้งตัวบานเองแล้วก็สองชั้นทั้งตัวห้องนะครับ บานหนึ่งอยู่นี่แล้วก็บานหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวก็จะทำวิดีโอแยกอีกทีนะครับ แยกอีกวิดีโอหนึ่ง ส่วนวิดีโอนี้เราก็จะมาบุนะครับ บุผนังกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้สั่งมาครบทุกช่องนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ ก็เอา รหัสไปเช็คราคาได้นะครับส่งถึงที่ถึงบ้านนะครับ นี่ฮะรุ่นนี้เลยนะครับ นี่แหละครับรุ่นนี้แหละ ผมไม่โฆษณานะครับ ก็ให้ให้อ่านเอาเองนะครับ มาดูอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ ก็มีแผ่นรองนะครับต้องปู เพื่อป้องกันพื้นนะครับแล้วก็แผ่นรองตัดกระดาษ แล้วก็มีไม้บรรทัดนะครับ เป็นไม้เป็นอะไรก็ได้ที่ตรงๆนะครับเอามาสักสองขนาดขนาดสั้นกับขนาดยาวนะครับ แล้วก็มี มีดนะครับนี่มีด เอาไว้ตัดนะครับ แล้วก็คัตเตอร์ คัตเตอร์อันเล็กเอาไว้ ตัดพวกหีบห่อนี่แหละครับ อันนี้อันยาวเอาไว้ตัดแต่อันนี้อันสั้นเอาไว้แกะนะครับ แล้วก็มี ผ้าปิดจมูกนะครับ แล้วก็มี แว่นนะครับ แล้วก็ชุดแต่งกายนะครับต้องเป็นพวกแขนยาวนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะระคายเคืองนะครับคันนะครับ แล้วก็มีถุงมือครับถุงมือ ต้องสวมถุงมือด้วยนะครับ มันคันนะครับแล้วก็มีตลับเมตร อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ มาเรามาไม่ให้เสียเวลาเรามาติดตั้งกันเลยนะครับ จะมีอยู่ ห้าด้านนะครับรวมเพดานด้วยครับอันนี้หนึ่งสอง แล้วก็สาม สี่แล้วก็ด้านเพดานนะครับด้านบนนะครับ พื้นก็ พื้นนี้ก็เดี๋ยวจะทำวิดีโอแยกอีกทีนะครับผมถ่ายรูปไปแล้วแต่ไม่ได้เป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวจะ รวมภาพแล้วก็เป็นวิดีโอเป็นตอนๆไปนะครับแต่คลิปมันจะยาวครับมาเรามาติดตั้งกันเลยครับ เราจะเริ่มจากด้าน เอาด้านนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ใส่ไปแล้วสามแผ่นนะ เราจะทำด้านนี้ให้เสร็จนะครับมาชมกันเลยครับ โอเคนะครับเรามาแต่งกายกันก่อนนะครับ เสื้อต้องเป็นเสื้อแขนยาวนะครับไม่งั้นมันจะระคายเคืองนะครับ พูดอยู่ไกลอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวจะพูดให้ดังๆขึ้นนะครับ กางเกงก็กางเกงขายาวนะครับถ้ามีหมวกก็ก็ดีครับแต่ เราไม่ได้ใส่นะครับไม่เป็นไร ต้องใส่นะครับตัวนี้ จมูกนะครับ ก็ สวมถุงมือนะครับ สวมถุงมือ กันระคายเคืองนะครับไม่งั้นมันจะคันนะครับ แต่ว่าคันมากไหมก็ ผมว่าคันนะถือว่าคันนะครับ ก็ต้องป้องกัน ถุงมือ นะครับแล้วก็มี โอเค ถุงมือ จากนั้นก็ แว่นตานะครับ รองเท้าไม่ใส่ไม่เป็นไร นะครับ โอเค อันนี้ใส่เวลาเราบุข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่มันฟุ้งมากๆนะครับ เราค่อยใส่ โอเค เรามา แกะกันเลยครับ เดี๋ยวแว่นตาเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเวลาติดตั้งค่อยใส่ ไปก่อน ใช้คัตเตอร์นะครับ โอเค แผ่นที่ผมสั่งมานะครับ ขนาด ความความสูงเมตรยี่สิบนะครับ ความกว้าง หกสิบเซนนะครับ ความกว้างตอนนี้หกสิบเซน เพราะว่าช่องนี้ที่ทำไว้ก็ หกสิบเซนนะครับ ด้านนี้ก็ เมตรยี่สิบนะครับ ความหนานี่ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ความหนาของแผ่น ความหนาแน่น สี่สิบกิโลนะครับ ถ้าท่านใดมีงบมากก็สั่ง ความหนาแน่นเยอะๆก็ได้นะครับ อันนี้เราก็จะตัดใส่ช่องนี้นะครับ ก็ใส่เลย เข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ให้เต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันให้เต็มนะครับ โอเคนะครับ เสร็จไปหนึ่งด้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันมีห้าด้านนะครับ ด้านนี้ก็ เสร็จไปหนึ่ง ต่อไปเราก็จะมา ใส่ด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้เลยนะครับ นี่นะ เริ่มจากมุมนี้ก่อนนะครับ ใส่ยาวมานี่นะครับ มาเรามาใส่กันเลยครับ ครับเราจะ ตัดออกด้านละประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะประมาณหนึ่งนิ้วหัวกับด้านข้างนะครับ ตัดออกประมาณหนึ่งนิ้วนะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเนื่องจากช่องนี้นะครับ ช่องนี้ หกสิบนี่มันหยุดกึ่งกลางนะ กลางนี่นะครับ เพราะงั้นนะครับ แผ่นมันจะกว้างกว่านิดหนึ่งก็ต้องตัดออก ส่วนเศษที่ตัดออกไม่ได้ทิ้งนะครับเอายัดในร่องให้เต็มนะครับ มามายัดกันเลย อาจจะลายตา นิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ เอาด้านล่างก่อนก็ได้ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่า เออเรา อ่าโอ้เหนื่อย นี่นะ ร่องนี้นะครับเศษที่ตัดออกนะครับไม่ได้เอาทิ้งนะครับ ยัดลงไปเลย ต้องพูดดังสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้เสียง ให้ทุกคนได้ ได้ยินนะครับ อันนี้หายใจยากครับว่า ปิด ปิดจมูกนะครับแต่หายใจยากถ้าไม่ปิดไม่ได้นะครับมันจะคันนะครับ มันจะเข้าไปในรูคอ ไอ้ละอองนี่เล็กหมดนะครับมันจะคันแล้วก็จะไอนะฮะ นี่นะครับ ใส่ลงไปให้เต็ม ทุกช่องนะครับ เราจะไม่ได้เว้นช่องว่างไว้เลย อันยาวก็เหมือนกัน อันยาวนี่ก็ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ ยัดลงไปเลย ยัดให้เต็มนะครับ มันก็จะลงพอดีนะครับสองนิ้วที่ตัดออกก็ ประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ ก็จะไม่ได้เอาทิ้งนะครับไม่มีอะไรเอาทิ้งนะฮะ เพื่อให้ไม่เกิดช่องว่าง จะได้เพิ่มประสิทธิภาพเต็มที่ในการซับเสียงนะครับ นี่นะ อาจจะพูดติดติดขัดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า หายใจ หายใจลำบาก นี่นะ เราทำอย่างนี้ทุกอันนะครับ นี่นะใส่ให้เต็มนะครับ ไม่ได้เอาทิ้งนะครับ ทุกชิ้นไม่ได้เปล่าประโยชน์ ใช้งานหมดทุกชิ้นนะครับ อาจจะมืดสักนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเนี่ย นี่นะก็จะประมาณนี้ ร่องไหนก็ตัดใส่ทุกร่องนะครับ จากนั้นเราก็จะแผ่นใส่ เราก็จะเอาแผ่นที่ตัดเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปในร่องเลยนะครับ ใส่เข้าไปในร่องนี้นะครับ ร่องที่เราเตรียมไว้นะครับแผ่นนี้นะครับ ดูความหนานะครับเจ็ดสิบห้าเซน เท่ากับตัว ซี ไหนก่อนก็ได้ อย่าตัดหลวมนะครับ ตัด ให้ คัดสักนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ แผ่นมันจะได้ยันกันไว้นะครับ ถ้าเราตัดหลวมไป ก็จะทำให้ใส่แล้วมันหลุดออกมานะครับ ให้มัน อยู่กึ่งกลางเหล็กพอดี ไปเลย ก็จะพอดี ประมาณนี้นะครับ อย่าตัดให้มันหลวมนะครับตัดให้มัน กะว่าวัดวัดให้กึ่งกลางฮะ ให้แผ่นนี้มันอยู่กึ่งกลางพอดี พอใส่เข้าไปแล้วมันจะไม่หลุดออกมาครับมันจะพอดีนะครับ มันจะไม่หลวม มันจะไม่หลุดออกมาครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่ ไปให้เต็มนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เอามาใส่กันเลยครับ ครับก็เรียบร้อยเสร็จไปนะครับ ด้านที่สองนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะขึ้นด้านนี้นะครับ อาจจะเป็นตอนที่สองนะครับเพราะตอนนี้ก็เวลา จะห้าโมงเย็นจะเลิกงานแล้วนะครับ ก็ติดตามตอนที่สองนะครับ เจอกันตอนที่สองนะครับ เหลือด้านนี้แล้วก็ ด้านนี้แล้วก็เพดานนะครับ โอเคครับ เจอกันตอนที่สองนะครับ